สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวันนี้กับช่องฮักแฮงสไตล์เนาะพี่น้อง มื้อนี้สิมาพร้อมกับกล้วยน้ำว้าเนาะ มื้อนี้สิเฮ็ดของหวานสู่พี่น้องกินเนาะจ้าเนาะ ไปเบิ่งส่วนผสมกันก่อนว่ามีอิหยังเนาะ มื้อนี้จะทำกล้วยบวชชีนะคะ หลักๆเลยก็จะมีนี่เลยค่ะ กะทิเนาะ หัวกะทิของเรา เกลือ น้ำตาลมะพร้าวเนาะ น้ำตาลทรายขาว แล้วก็ใบเตย นี่ขาดไม่ได้เลยเนาะ สิเป็นกล้วยบวชชีบ่ได้ถ้าบ่มีกล้วยน้ำว้าเนาะค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราสิไปเฮ็ดกล้วยบวชชี เดี๋ยวเราต้องเอากล้วยเนี่ย ไปตัดล้างน้ำแล้วก็เอากล้วยไปต้มซะก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปไปตัดกล้วยกันเลยจ้า นี่จ้าขั้นตอนต่อไปเราก็ ตัดกล้วยแบบนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเอากล้วยไปต้มต่อเลยจ้า ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีเนาะพี่น้องกล้วยก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีออกดำๆจักหน่อยเนาะเปลือกของเขาเนาะ เนี่ยก็หมายถึงว่ามันสิสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิเอากล้วยเนี่ย ไปแช่น้ำเย็นๆเนาะแล้วจั่งไปปอกเปลือกมันออกพี่น้องเพราะว่าใส่เนื้อกล้วยมันเซ็ตโตเนาะให้มันแข็งจักหน่อยแล้วก็บ่ให้กล้วยน่ะฝาด ไปเราไปแกะกล้วยกันเลยจ้า
นี่น้ำเย็นที่เตรียมไว้เรียบร้อยพี่น้องเดี๋ยวสิเอากล้วยลงแช่เนาะ กล้วยเราต้มไว้ลงแช่น้ำเย็นก่อนจักหน่อยให้มันคลายความร้อนเนาะ ให้มันเย็นไวๆนะคะ สังเกตว่ากล้วยสุกบ่สุกนี่ให้เบิ่งนี่ มันเป็นรอยแตกแล้วนะคะ นี่คือสุกเรียบร้อย ให้แช่น้ำเย็นไว้จักแป๊บหนึ่งนะพี่น้อง แช่น้ำเย็นไว้แป๊บหนึ่งนะคะ อืมเนื้อขาวจั๊วเลยนะ ขาวจั๊วเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องกล้วยปอกเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวต่อไปเราก็สิไปตั้ง หม้อกะทิของเราเนาะ ไปไปเฮ็ดกันต่อเลยจ้า เทน้ำกะทิเราลงไปเลยพี่น้องยังบ่เปิดไฟเลยนี่เราเทน้ำกะทิลงไปก่อน โอเคค่ะ แล้วก็ เติมน้ำเปล่าไปจักหน่อย ใส่ลงไปนะ อันนี้คือน้ำเปล่าพี่น้อง กะทิมันสิข้นเกินไป น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็น้ำตาลทราย เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือ จะเครื่องซ้อนนะพี่น้อง แล้วก็เปิดไฟกันเลย เคี่ยวไฟอ่อนๆเนาะ เดี๋ยวเราสิเคี่ยวไฟอ่อนๆ แล้วก็รอให้น้ำเดือดปุ๊บๆจักหน่อย แล้วจั่งสิเอาใบเตยหอมๆลงไปพี่น้อง ตามด้วยกล้วยนะคะ น้ำตาลยังบ่ละลายเนาะ เราก็สิเคี่ยวจนกว่าน้ำตาลสิละลาย ที่เดือดแล้วเราก็สิใส่นี่พี่น้องใบเตยลงไปเนาะ แล้วก็สิใส่กล้วยตามลงไปเลย ก็สิรอให้น้ำเดือดจักแป๊บหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า กล้วยบวชชีของเราก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ หอมๆอร่อยมาเด้อพี่น้อง บัดนี้มาซิมนำกัน ใส่ใบเตยจักสองสามใบ เดี๋ยวสิขอซิมมันก่อนเด้อพี่น้อง หืม อร่อยจริงๆ อืม อร่อย